สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับโอ้ยจันชูขุดถนนเขาออกทำไมนี่แล้วผมจะไปยังไงนี่ <laughs> นี่ครับ หาก็จะเจอหมกอยู่ในป่ายังยึกเลย ยังยึกเยย ยังลึกเลยครับนี่ มาให้ลูกพี่ โอ้โห จาน เดี๋ยวลงไปหาจานชูครับพี่น้องไปเจอกันข้างล่างไป โห ขุดทางออกยับเลยจานชู กลับรถตรงนี้แล้วมั้งนี่กลับได้ไหมเนาะ หักเอา อ๋อขุดแล้วก็จะให้เขาเทรีนครับแล้วก็วางท่อครับนี่ โอ้ย อู้ จันชูอันตรายจัดเลยดู <laughs> มันจะพังแล้วนี่ พังไหมวะ เฮ้ย จะพังแล้วนี่ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวให้เขาเทลีนข้างล่างครับนี่ เป็นพื้นข้างล่าง น้ำไหลไปไหนอ่ะน่าจะไหลไปนู่นหรือเปล่าหรือว่าไหลไปนี่ กินข้าวก่อนไป โชว์ กินข้าว เละหมดแล้ว ต้องตักขี้ตมออกครับนี่ ในท่อใหม่เขาอยู่ฝั่งนั้นวะ อ๋อนะครับท่อใหม่อยู่หลังแมคโครนะ ท่อ60นะครับนี่ขุดท่อ100ออก เดี๋ยวไปจารชูไปกินข้าวกันครับนี่ เพราะว่า เที่ยงแล้วเนี่ย เที่ยงกว่าแล้ว ผมเพิ่งไปวัดมานะครับ ไปวัดมาก็ไป เอาอะไรนะ จีวรสบงอะไรเนี่ย กับบาตรกับอะไรครับ ก็สรุปงานบวชก็บวช วันที่ 30 ตอนตี 5 นะครับ เดี๋ยว 29 จะพาทีมงานไปกินกันตอนเย็น ที่ 29 อยู่บ้านผม ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่อยากให้เอารถเครื่องเสียง ไม่อยากให้เปิดเครื่องเสียงครับ เพราะว่ามันไอ้โควิดด้วยเนาะ ผมก็เลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหารถเครื่องเสียงมาเปิดเอา รถยนต์ รถ CX ละมั้ง เพราะเขาไม่อยากให้ตั้งลำโพงตั้งอะไรครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า มันโควิดอะเนาะ มันขออนุญาตยากครับทุกวันนี้ ขออนุญาตเทศบาลอะไรยากเพราะว่ามันโควิด กินข้าวไหมนี่ ไม่กินจะกลับนะ ทำทางเดินแล้ว เพราะถ้าไม่เอาไม้รองไว้คือจมแน่ครับแมคโคร ดันไม่ไปเลย หนักจัดปูนเลย โอ้ เละหมด ไปกินข้าวครับนี่ ผมก็ จะได้ กลับ ไปทำรถนนท์ให้เสร็จนะครับ ถ้าอะไรครบวันนี้ก็น่าจะประกอบเสร็จอยู่ เดินมาได้ไหมนี่ พี่จะมายังไง ขุดถนนอยู่จะหักหมดแล้ว ครับเดี๋ยวพาลูกพี่ชูไปกินข้าว โอ้ร้อน พี่ชูก็กำลังหาทางเดินข้ามมาอยู่นะครับนะ ดูจะไปไง <laughs> เดินอ้อมไปไกลนะ <laughs> จะชูหาทางมาไม่ได้ครับ ร้อนจัดเลย น้องเฮ้ย ครับก็ หากินข้าวกินอะไร เริ่มส่งจานชูทำงานต่อผมก็จะ ได้กลับไปทำรถนนท์ให้มันเสร็จ วันนี้น่าจะได้ ถ้าอะไรครบก็รถนนท์น่าจะได้ขึ้นแท่นเอ้ยจะได้ขึ้นเอายกเครื่องใส่ ตัวรถให้มันเป็นรถสักที เพราะอยู่บ้านนี่ผมก็ประกอบแข้งประกอบอะไรเสร็จแล้วครับเหลือแค่ยกใส่เสื้อฝาเดี๋ยวใส่ทีหลัง อ๋อจานชูอ้อมไปไหนแล้วนะ <laughs> ไม่มีทางมาเนาะขุดทางกันอันนี้หมดเนาะ
ให้พวกตอนนั้นงง
ถึงร้านข้าวแล้วครับ นั่งกินข้างในเนาะพี่เอาได้เอา
ยังกินได้ยัง
กะเพราหมูกรอบแล้วเนาะ
ข้าวหมูกรอบแล้วเนาะ
เนาะ ไป มาลงมา พอ
ว่าจะโทรกลับร้านซะหน่อยนะ
คนโดนทิ้งเขานี่ โดนทิ้งแต่ในที่ไม่มีคลื่นครับ
แต่น้ำมาโอ้ ทำแต่คลิปเลย
ก็ให้ทำนองว่าคลิปได้แค่ไหน นี่ก็เป็นเขื่อนสายสีนะครับ เขื่อนที่เขาพากันมาถ่ายคลิปกันเข้าไปข้างในอีก ประมาณ5 โลเอ้ยประมาณ3 โล
นู้เองดับแล้วชาร์จเข้า
ขาวผมไม่ได้ปิดอันนี้หมดเลย ไม่ได้ปิดสวิตช์หมด เข้าไหมวะ เข้าอยู่ เข้า
เมื่อคืนเมาเลย
เอาอะไรนะ
ฮะ
กินเกาเหลาไหม โซดาร้อนๆกินไหมล่ะ
ไม่ กลัวกินไม่หมด
แค่ข้าวนี่ก็น่าจะไม่หมดหรอกเขาดู ปิ้งบึ๊บอะ เยอะร้านนี้ได้เยอะข้าว
ถ้าไม่เสร็จแล้วทำไงวะเนี่ย
อะไร
ไม่ถ้าไม่เสร็จ ต้องมานอนนี่เลย
แต่อยู่เนี่ยต้องนอนไม่มีบ้านคนให้ฝากเลย
อืม
และอย่างหนึ่งคือมันเอารถออกไม่ได้เลย
อยู่ในป่า
<laughs> วนไปทางนั้นวนได้ไหม
สายหกได้
ไอ้ทางที่เทเลอร์หันไปอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ก็เอารถฝากไว้กับสำนักสงฆ์ อยู่ไกลไหม
ไม่ถึงยังไม่ถึงเลย
ไกลไหม ไกลอยู่
พี่ไม่เคยมาที่ไหนใช่ไหม
ดี
เนาะ
มาก่อนผมอีกเมื่อเช้าไม่เคยได้ไงเดี๋ยว
อ๋อ
นี่ครับ
แซ่บแซ่บ แซ่บๆเด้อพี่น้อง
เยอะมาก
แซ่บๆเด้อ
พิเศษครับประมาณตันหนึ่งครับเนี่ย ทันชิง เดี๋ยวกินข้าวกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า อร่อยจังสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ